ไว้วางใจ ที่จะเข้ามาอาสา
Al Jazeera. I think what we're seeing is that
ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง VOICE TV เริ่มกันที่การประชาสัมพันธ์งานของเอ่อเป็นงานเสวนานะฮะอดีตปัจจุบันอนาคต หนึ่งหนึ่งสอง และสิทธิประกันตัวนะครับ งานนี้จะมีศาสตราจารย์ดรธงชัยวินิจกุล คุณวสันต์พานิชนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระ แล้วก็ดรนฤมลทัพจุมพลนะครับ กลุ่มที่ฝากผมมาประสาน การประชาสัมพันธ์งานนี้เป็นกลุ่ม Thailand Mirror นะฮะ คราวนี้เขาจะจัดงานนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่จะถึงนี้ บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะฮะ โรงแรมการมณีนะครับที่ถนนประดิพัทธ์นะฮะ ก็ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สอง แต่ว่าถ้าจะไปที่งานง่ายๆอาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้นะครับที่โรงแรมการมณีตั้งแต่บ่ายโมง เขาจะคุยกันเรื่องอดีตปัจจุบันอนาคตมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และสิทธิประกันตัว ก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าดรธงชัยนั้น ตอนนี้บินมาจากแมดิสัน วิสคอนซินมางานนี้นะฮะ คิดว่าอาจารย์อยู่ในสหรัฐ อีกงานหนึ่งที่จะช่วยเขาประชาสัมพันธ์นิดนึงคือบังเอิญมี มีเป็นคอนเสิร์ตที่เขาจะจัดขึ้นนะฮะ แต่ว่าคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นเนี่ย คุณต้องเดินทางเข้าไปที่บ้านโป่งก่อนนะฮะ มีแรลลี่ลันลาสบายสตาร์ยี่สิบสี่มิถุนายนนะฮะ ก็เป็นกลุ่มเดียวกันที่ฝากผมประชาสัมพันธ์งานนี้ กรุงเทพบ้านโป่งนะฮะ คือถ้าร่วมขบวนแรลลี่ลันลาสบายสตาร์ยี่สิบสี่มิถุนายนนี้ คุณต้องออกเดินทาง จากห้าง Imperial ลาดพร้าวนั่นแหละฮะ ที่มีช่องเสื้อแดง ลานจอดรถชั้นห้านะฮะ เขาพบกันที่นั่นออกจากที่นั่น เก้าโมงตรง เพื่อไปร่วมคอนเสิร์ตนะฮะที่บ้านโป่ง คอนเสิร์ตมีชื่อว่าคิดต่างไม่ใช่อาชญากร ก็ hardcore ทั้งนั้นนะฮะ คุณทอมดันดี ไฟเย็นซันซีโร่ แปะบางสนานวัดวรยางกูลนะฮะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สอง บังเอิญมีพรรคพวก เสื้อแดง อิสระกลุ่มหนึ่งเขาฝากให้ช่วยประชาสัมพันธ์นะก็คนคงไปเยอะอยู่แล้วคงไม่เป็นปัญหาอะไรผมคิดว่า เอาล่ะพูดถึงศึกศึกในศึกนอกรัฐบาล นอกเหนือจากประเด็นเรื่อง ความพยายามของศัตรูรัฐบาลที่จะแยกมวลชนคนเสื้อแดงออกจากรัฐบาลเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากเรื่องนั้นซึ่งเคยพูดมาแล้วในรายการนี้แล้วก็ไม่อยากเสียเวลาพูดถึงอีกเนี่ย ศึกในศึกนอกที่เผชิญหน้ารัฐบาลตอนนี้มันมีอยู่จริงนะฮะ ศึกในก็ เรื่องเดิมๆเรื่องไม่ควรจะเป็นเรื่องแต่ว่าเป็นเรื่องจนได้ก็คือว่ามันมีมันมีมุมมองที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยถ้าคุณไปถามสส ไม่ว่าจะเป็นสสสายเสื้อแดงหรือสายเพื่อไทยธรรมดาปกติเนี่ยนะฮะ แล้วก็นักการเมืองหลายคนที่มองว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งสำคัญสำคัญในรัฐบาลนี้ไม่ว่าจะเป็น รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะฮะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็แล้วก็มีอีกหลายท่าน มีสสนักการเมืองเยอะนะฮะในพรรคที่ มองว่า รัฐมนตรีหลายคนที่ใกล้ชิดนายกนั้นไม่ค่อยได้มีความสัมพันธ์ที่ดี นะครับกับสสในพรรคเพื่อไทย ก็คือว่ามันมีตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผมแค่ได้ยินแต่ว่าไม่จริงแต่ว่าพอไปถามดู มันมีความรู้สึกอย่างนี้กันจริงๆในพรรคเพื่อไทย นะฮะศึกในในที่นี้ก็คือว่าความที่คิดว่าความเป็นปึกแผ่นมันรักษาไว้อย่างง่ายดาย ความที่คิดว่าเป็นอย่างนั้นถึงเวลาบางทีเนี่ยความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ นะฮะเห็นชัดจากกรณีที่ตอนแรกคุณเฉลิมกับคุณสุรนันท์นั้นดูเหมือนว่ามีปัญหากันนะฮะ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าไม่มีปัญหาแต่ว่าถามว่าของอย่างนี้เนี่ยถ้าไม่มีความพยายามที่จะรักษากระชับความสัมพันธ์เอาไว้เนี่ย วันหนึ่งมันจะแตกได้ไหม มันก็แตกได้ต่อให้เป็นพวกเดียวกันมันก็แตกได้ต่อให้มีอุดมการณ์เดียวกันมันก็แตกได้ถ้าเกิด บางทีห่างเหินกัน ไปสักพักไม่ค่อยมีโอกาสพบปะกันไม่ค่อยมีโอกาสพูดคุยกัน แล้วดูเหมือนว่าฝ่ายหนึ่งใกล้ชิดอำนาจอีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถได้ตำแหน่ง ที่ตนเองอยากได้ในที่สุดแล้ว ถึงเวลามันก็มีปัญหากัน นะฮะคราวนี้ศึกภายในเนี่ย ท่านนายกพยายามเชื่อมให้ทุกฝ่ายนั้นดีกันไว้อยู่ตลอดเวลาก็คงจะช่วยแต่ว่ามันก็อยู่ที่ตัวบุคลากรกันเองว่าจะ หาทางเข้าถึงกันบ้างหรือเปล่าหรือบางทีอาจจะชอบความห่างเหินไม่ต้องคุยกัน แล้วให้มีปัญหาระหว่างรัฐบาลกับพรรค ถ้าจะเอาแนวนั้นมันก็ได้นะฮะ แต่ว่ามันก็จะไม่มีความเป็นเอกภาพแบบที่สามารถทำได้เรื่องนี้แก้ง่ายๆไม่ใช่เรื่องยากเป็นศึกในซึ่งผมคิดว่า สามารถแก้ปัญหาได้ไม่ยาก ศึกนอกสิยากกว่า ศึกนอกเป็นศึกที่ไม่ว่านายกจะทำงานดีไม่ดีอย่างไรไม่สามารถทำอะไรได้ศึกนอกในที่มีมีอยู่สองเรื่องนะฮะ เรื่องแรกก็คือ สามจุดห้า แสนล้าน เรื่องที่ปปชนั้นมีโอกาสที่จะลงดาบ แล้วก็มีคำวินิจฉัยออกมาว่านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีชุดนี้นั้นไม่ทำตาม มติของศาลปกครอง นะฮะคืออาจจะมีการลงดาบจากปปชก็ได้ที่บอกว่า เนี่ยที่รัฐบาลเลือกที่จะเดินหน้าโครงการ สามจุดห้า แสนล้าน แล้วก็ไม่ฟังคำวินิจฉัยจากศาลปกครองเป็นการทำผิดรัฐธรรมนูญถ้าเกิดปปชมามุกนั้นรัฐบาลจะทำอย่างไร สมมติมีคนที่ไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าว่า รัฐบาลนั้นไม่ฟังศาลปกครองไม่ละเมิดมติของคำวินิจฉัยของศาลปกครองเนี่ยรัฐศาลรัฐธรรมนูญมามุกนั้นเนี่ยรัฐบาลจะทำอย่างไรอันนั้นเป็นศึกภายนอก หมายเลขหนึ่ง ศึกภายนอกหมายเลขสองก็คือ โครงการจำนำข้าว โครงการจำนำข้าวอย่างที่ผมได้เคยเตือนในรายการนี้ตั้งแต่เริ่มโครงการย้อนกลับไปประมาณปีสองปีที่แล้วว่านี่เป็นเรื่องใหญ่มากพอที่ฝ่ายที่ไม่เอาโครงการจำนำข้าว เขาจะใช้เรื่องนี้ในการโค่นรัฐบาลตอนนั้นก็เตือนไว้แล้ว นะฮะงั้นความพยายามที่ใช้โครงการจำนำข้าวในการโค่นรัฐบาลนั้นมีอยู่จริงคราวนี้ มันจะถึงขั้นที่ปปชจะลงดาบแบบที่มีข้อสรุป ให้นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีคลังและทุกคนที่เกี่ยวข้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่เพราะว่ามันมีการทุจริตคอร์รัปชันอย่างมโหฬารอย่างมหาศาลในโครงการจำนำข้าวหรือไม่ ก็คงจะไม่เท่าหลัก common sense เหตุผลตามปกติ แต่ว่าใครจะไปรู้คือทุกวันนี้ปปชเขาก็พยายามหาข้อมูลอย่างเต็มที่แม้กระทั่งเรื่องของเช็ค ราคา แปดหมื่น บาท ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็ออกมาชี้แจงในวันนี้ กลายเป็นเรื่องตลก นะฮะขอข้อมูลไปจากแบงก์เป็นจำนวนมากแบงก์พาณิชย์เขาก็เซ็งเขาก็ไม่อยากให้ข้อมูลกับปปช แต่ว่าตามกฎหมายเขาก็คงจะถูกบีบบังคับให้ให้ข้อมูลกับทางปปช ในที่สุดปปชก็จะควานหาจนเจอเรื่องทุจริตคอร์รัปชันจนได้ คราวนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าปปชจะมีความ กล้าหาญชาญชัยในมุมมองของเขามากเพียงพอที่จะเล่นงานทั้งรัฐบาลหรือจะลงดาบว่ามีการทุจริตในระดับของการปฏิบัติเท่านั้นเฉพาะเจ้าหน้าที่บางคนจะโดน คือถ้าไปแนวนั้น มันก็จะไม่เป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาล แต่ถ้าเกิดปปชอยู่ดีๆเลือกลงดาบทั้งรัฐบาล สไตล์คอตส ไม่มีเหตุมีผลไม่มี common sense นั่นก็เป็นอีกศึกหนึ่งศึกที่สองที่รัฐบาล ยากที่จะสามารถสู้ได้ นะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้สำหรับรัฐบาลมันก็ มันก็เป็นประเด็นที่ว่าคนชอบพูดเรื่องเรื่องคลิปฉาวเรื่องอะไรว่าเป็นประเด็นแต่ว่าคลิปฉาวไม่น่าจะเป็นเรื่องราวที่สำคัญในใน ในประเด็นที่เกี่ยวกับการโค่นรัฐบาลที่เกี่ยวกับการโค่นรัฐบาลมีอยู่สองเรื่องเท่านั้นตอนนี้ สามจุดห้า แสนล้านกับจำนำข้าว ถ้าองค์กรอิสระและตุลาการภิวัตน์ไม่เอาสองเรื่องนี้โค่นรัฐบาล รัฐบาลก็คงจะอยู่รอดแล้วก็ได้ ทำงานต่อไป พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาดูสถานการณ์ล่าสุดในอียิปต์ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ สีดูลาคลีนออกซิเจนพลัสจาก ที โอ เอ บีทาเก้นไลท์ สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์
ไว้วางใจ ที่จะเข้ามาอาสา
Al Jazeera.
I think what we're seeing is
โดฟกับน้ำนม อะไรช่วยบำรุงผิวได้ดีกว่ากัน เราเชิญสาวๆมาพิสูจน์ระหว่างการอาบน้ำด้วยน้ำนม กับโดฟครีมอาบน้ำใหม่ โดฟครีมอาบน้ำใหม่และแตกต่างด้วยนวัตกรรม Nutrium Moisture ทำความสะอาดและช่วยบำรุงล้ำลึกเข้าถึงชั้นผิว ว้าว โดฟช่วยบำรุงผิวให้นุ่ม ชุ่มชื่นได้ดีกว่าน้ำนม โดฟครีมอาบน้ำใหม่
สองเปอร์เซ็นต์ใช่เลย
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 ใช่เลยค่ะ บี เทเกนไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น บี เทเกนไลท์ขวดเนี้ย ใช่เลย
บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะและเป็นไข้
ความมั่นใจผมไม่เคยเปลี่ยน
ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทันทุกสถานการณ์ ความสำเร็จไม่มีใครตามทัน b ีร็อกค่า Performance ให้วิตามิน B รวม พร้อมวิตามิน C b ีร็อกค่าเม็ดฟู่ละลายน้ำง่ายวันละ หนึ่ง เม็ด ช่วยบำรุงร่างกายและระบบประสาทสำหรับผู้อ่อนล้าอ่อนเพลีย b ีร็อกค่า
บอกลาวิธีกันแดดแบบเดิมๆ ใหม่วาสลีนเซรั่มมี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกลองติดเทปที่ผิวให้คนหนึ่งทาวาสลีนเซรั่มทับ แต่อีกคนไม่ต้องทา สีผิวบริเวณที่ทาวาสลีนเซรั่มยังดูกระจ่างใส
สู้แดดแบบมั่นใจ
ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาสา
Al Jazeera. I think what we're seeing is
รอยไทย ใครทำก็อร่อย
เอส ซี Asset Corporation จำกัด มหาชน
จำได้ไหมฮะตอนนั้นที่คปคแล้วที่กลายมาเป็นคมชปฏิวัติยึดอำนาจในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า ตอนนั้นเขาใช้วิธีการตั้ง ที่ปรึกษาด้านต่างๆใช่ไหมฮะ แล้วก็ เลือกที่จะตั้งนายกรัฐมนตรีนะฮะคือมีที่ปรึกษาด้านต่างๆแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีที่ handle งานด้านบริหาร คราวนี้ในอียิปต์ก็ใช้ concept คล้ายๆกันแต่ว่าของเขาเนี่ยมีการตั้ง ประธานาธิบดีชั่วคราวขึ้นมานะครับซึ่งคงจะมีวาระประมาณ หนึ่ง ปีนะฮะแล้วคนนั้นก็คือแอดลีมอนโซซึ่งเป็นสุดยอดประธานศาลรัฐธรรมนูญนอมินี ของ พลเอก อับดุลฟาตาอัลซีซี เสร็จแล้วในขณะเดียวกันเขาก็จะตั้งรองประธานาธิบดีที่ดูแลงานด้านต่างๆคนที่จะดูแลงานด้านประชาสัมพันธ์ให้โลกนั้นเห็นว่าอียิปต์กำลังเดินมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็คือโมฮัมหมัดเอลบาราดายเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพอดีตผู้อำนวยการ ไอ เอ อี เอ ส่วนนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นคนที่ จบ ฝรั่งเศสมานะครับเป็นด็อกเตอร์นักเศรษฐศาสตร์ ชื่อฮาเซมเอลเบลบลาวีซึ่งคนนี้มีอายุถึง เจ็ดสิบหก ปีแล้วอายุมากทีเดียวสำหรับการที่จะเข้ามามีบทบาทเป็นนายกรัฐมนตรีคนคนนี้ก็พยายามตอนนี้ที่จะตั้งครม.อยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ง่ายเพราะว่ามีหลายกลุ่มตอนนี้ที่ถอนตัวออกจากโอกาสที่จะได้เข้าร่วมครม.เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้กำลังขั้นเด็ดขาด จากฝ่ายกองทัพในการจัดการกับมุสลิมบราเธอร์ฮูดที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ หกสิบ คนได้ นอกเหนือไปจากนั้นการกักกุมตัวอดีตประธานาธิบดีมูฮัมหมัด morsi ในสถานที่ที่ไม่สามารถบอกกับประชาชนได้ และการออกหมายจับผู้นำที่แท้จริงของมุสลิมบราเธอร์ฮูดซึ่งเป็นนายของ morsi อีกทีหนึ่งเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นการกวาดล้างนะฮะ ผู้ที่จริงๆแล้วยังไม่ได้ทำอะไรผิดทางกฎหมายเลย เพียงแต่ว่าบังเอิญเป็นมุสลิมบราเธอร์ฮูดแล้วต้องการกวาดล้างแล้วก็ใช้วิธีการที่ค่อนข้างเด็ดขาดนะ หลายคนที่ตอนแรกวางแผนได้เข้าร่วมครม.ก็เริ่มลังเล สถานการณ์ในอียิปต์นั้น เป็นปัญหาปัญหาเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมุสลิมบราเธอร์ฮูดก็จะถูกกด ให้เป็นคลื่นใต้น้ำอาจจะกลายเป็นกลุ่มการก่อการร้ายจริงๆอย่างที่คนอียิปต์ตอนแรกบางกลุ่มกลัวก็ได้คือกลัวว่าเขาจะเป็นกลุ่มการก่อการร้ายเป็นอิสลามิสหัวรุนแรงสุดโต่งตอนนี้คุณเล่นไปเอาเขาออกจากอำนาจทั้งๆที่เขาเข้าสู่อำนาจผ่านกระบวนการแบบที่เป็นประชาธิปไตยที่สุดนั่นก็คือการเลือกตั้ง และคุณจะให้เขาเคลื่อนไหวอย่างไรถ้าไม่ใช่เป็นคลื่นใต้น้ำใต้ดิน ในที่สุดเขาจะบีบให้จนตรอกแล้วต้องกลายเป็นกลุ่มก่อการร้ายแบบที่หลายฝ่ายพยายามตีตราเขาว่าเป็น แต่ว่าอย่างไรก็ดีความพยายามที่จะกวาดล้างมุสลิมบราเธอร์ฮูดก็พอเข้าใจได้เพราะว่าในประวัติศาสตร์ของอียิปต์ตั้งแต่ได้ความเอกราชมาเนี่ย เขาก็กวาดล้างมุสลิมบราเธอร์ฮูดมาตั้งแต่วินาทีแรกก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ นะฮะเป็นสิ่งที่พอเข้าใจได้ว่าโอเคทำไมมันมีความกลัวนี้คราวนี้ความกลัวรัฐอิสลามในในอียิปต์มันมีมากเกินเหตุหรือเปล่า ลองอ่าน david brooks นะฮะ david brooks เนี่ย เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมดึง quote สอง quote มาแล้วเดี๋ยวพยายามที่จะอธิบายต่อนิดหนึ่ง David Brooks บอกว่า those who emphasize substance on the other hand argue that members of the Muslim Brotherhood are defined by certain beliefs. They reject pluralism, secular democracy, and to some degree modernity. When you elect fanatics, they continue You have not advanced democracy. ในยะในที่เนี่ยบรูคส์พยายามที่จะบอกว่าฝ่ายที่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจรอบนี้ในอียิปต์เนี่ยพยายามที่จะบอกว่าเวลาคุณเลือกคนที่เหมือนเป็นบ้าเป็น fanatic เป็นแบบสุดโต่งขึ้นมาเนี่ยถึงแม้ว่ามันเป็นการเลือกตั้ง แต่คนพวกนี้พอขึ้นมาปกครองจริงๆเนี่ยแบบที่มุสลิมบราเธอร์ฮูดทำเนี่ยในที่สุดเขาจะนำพาประเทศไปถูไปสู่ทิศทางที่มีระบบการปกครอง ที่ไม่เป็นประชาธิปไตย การเลือกตั้งไม่ได้นำไปสู่ประชาธิปไตย แต่นำไปสู่ระบบการปกครองในรูปแบบอื่นที่ reject plural, pluralism นะฮะ reject secular democracy ปฏิเสธประชาธิปไตยในรูปแบบที่คุณมีสิทธิ์ในการแยกศาสนาออกจากการปกครอง You have empowered people who are going to wind up subverting democracy. The important thing is to get people like that out of power, even if it takes a coup. The goal is to weaken political Islam by nearly any means. David Brooks พยายามที่จะบอกว่าฝ่ายที่ยึดอำนาจครั้งนี้พยายามที่จะ ลดอิทธิพลของ political Islam ลดอิทธิพลของความพยายามของกลุ่ม คนที่นับถือศาสนาอิสลาม แต่มีความเชื่อว่าศาสนาอิสลามนั้น ต้อง มีบทบาทอย่างสำคัญทางการเมืองผ่านกฎหมายและผ่านรัฐธรรมนูญในการปกครองประเทศที่ประชาชนส่วนใหญ่ นับถือศาสนาอิสลาม ไม่ใช่แค่อิสลามเฉยๆ แต่ว่า weaken political Islam นะฮะคราวนี้ประเด็นก็คือว่าตกลงแล้วในอียิปต์เนี่ยถ้าไม่มีการยึดอำนาจเนี่ยวันหนึ่งมุสลิมบราเธอร์ฮูดจะสร้างให้อียิปต์เป็นรัฐอิสลามหรือเปล่า นั่นคือคำถามที่ทุกคนมี ผมไม่มีคำตอบ บางคนบอกว่าใช่เลยต้องยึดอำนาจ บางคนบอกว่าไม่ใช่ การยึดอำนาจเป็นเพียงการกระทำที่ทำเกินเหตุ ก็แล้วแต่คุณคิดแล้วกัน พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมามี Daily Quote ครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
Dove Conditioner ช่วยปกป้องผมจากความร้อน
ใช้ดอฟไม่ใช่ค่ะ
ความร้อนทำให้ผมแห้งเสีย Dove Conditioner ซึมลึกเพื่อปกป้องผมให้ผมดูสุขภาพดี
อิจฉาเอามา
Dove Intense Repair
ทันทุกสถานการณ์ความสำเร็จไม่มีใครตามทัน b r o c c a Performance ให้วิตามิน B รวมพร้อมวิตามิน C b r o c c a เม็ดฟูละลายน้ำง่ายวันละ หนึ่ง เม็ดช่วยบำรุงร่างกายและระบบประสาทสำหรับผู้อ่อนล้าอ่อนเพลีย b r o c c a
เพราะเรโซนามี Fresh Protect ให้คุณยิ่งรู้สึกสดชื่น มั่นใจทุกครั้งที่ขยับ กล้าได้อีก ทำได้อีกเรโซนาไม่ทำให้คุณผิดหวัง
ผมโดฟทำอะไรก็ดูสวย จะเขย่า สัมผัส สะบัด ทั้งเป่า บิด หรือปัด กระตุก แตะ และตวัด หรือบอกรักผมคุณ เพราะโดฟ conditioner ช่วยบำรุงลึกให้ผมแห้งเสียเปราะขาดน้อยลงสิบเท่า คุณอาจได้เป็นสาวโดฟในโฆษณา เพียงส่งรูปผมสวยมาที่ Facebook Dove
มาเป็นสาวโดฟด้วยกันนะคะ
Dove Intense Repair
I think what we're seeing
สลากออมสินลุ้นทองฉลองร้อยปี โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า โฮมโปร
แท้ที่จริงแล้ว Al Jazeera เนี่ยเป็นสถานีข่าวต่างประเทศที่รายงานข่าวครบถ้วนที่สุดนะครับแต่กลายมาเป็นเหยื่อของความเกลียดชังของฝ่ายต่อต้าน Morsi ที่มองว่า Al Jazeera นั้นพยายามรายงานข่าว เพื่อเอนเอียงไป ในทิศทางที่สนับสนุนการเคลื่อนไหวของมุสลิมบราเธอร์ฮูดซึ่งไม่จริงแต่ว่า Al Jazeera เนี่ยถ้าเห็นในภาพนี้นะฮะในบล็อกของ Foreign Policy จะเห็นว่าถูก มีคนส่งภาพของ Al Jazeera ซึ่งเปื้อนเลือดเนี่ยนะฮะโลโก้ Al Jazeera เปื้อนเลือดแล้วส่งเป็นเป็นเหมือนเป็นใบปลิวเนี่ยไปที่สำนักข่าวของเขาในอียิปต์แล้วก็เวลามีการแถลงข่าวเนี่ยนะฮะผู้สื่อข่าวสำนักอื่นๆเนี่ยตะโกนโห่ไล่ขับไล่นักข่าวของ Al Jazeera Arabic นะฮะในอียิปต์นะฮะคือเล่นกันขนาดนั้นคือสื่อในอียิปต์ที่หนุนการยึดอำนาจเนี่ยกลับมองว่า Al Jazeera เป็นฝ่ายที่ไป ช่วย ไปช่วยให้มุสลิมบราเธอร์ฮูดนั้นขึ้นมาเป็นใหญ่หลังการโค่นล้มมูบารักซึ่ง อันนี้ไม่จริงแต่ว่าก็ เขาก็มองกันอย่างนั้นในในอียิปต์ซึ่งจะไม่แฟร์ต่อ Al Jazeera ก็นะฮะแล้วแต่มุมมองแล้วกันแต่ว่าอันนี้ถือว่าน่ากลัวสำหรับ Al Jazeera ซึ่งถ้าไม่มี Al Jazeera เนี่ย ข่าวเยอะนะฮะจากในบริเวณนั้นในตะวันออกกลางเนี่ยเราจะไม่ทราบเลย Daily Quote วันนี้พูดถึงการเปรียบเทียบรัฐประหาร ระหว่างประเทศเนี่ยนะฮะว่า มันสามารถทำได้หรือไม่มันมีข้อยกเว้นหรือไม่แจ็คสัน ไดล์ผู้ช่วยบก วอชิงตันโพสต์บทความ Egypt's Misguided Coup แปลเป็นไทยแล้วผมไปอ่านในประชาไทยดึงมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะฮะ คนที่เชียร์รัฐประหารนั้นมีมายาภาพร่วมกันอยู่สองประการประการแรกคือพวกเขาจะคิดว่าเหล่านายทหารมีจุดร่วมกันกับตนเอง และสำหรับฝ่ายตรงกันข้าม ที่พวกเขาเกลียดชังแล้วแม้ว่าจะชนะเลือกตั้งมาก็สามารถทำให้เป็นโมฆะไปได้ แต่ในความเป็นจริงก็คือกองทัพนั้นไม่ได้สันทัดในการเจรจาหรือใช้แนวทางเสรีนิยม ทหารถนัดที่จะใช้กำลังบังคับ และแม้กองทัพจะไม่ได้ฆ่าหรือทรมานใครแต่สิ่งที่ทำก็คือกวาดล้างผู้นำทางการเมืองที่ไม่ใช้ความรุนแรงลงไปปิดสื่อ และปรับเปลี่ยนกติกาการเมืองเพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางการเมืองและทางธุรกิจของตนเอง คือในที่สุดวิถีของกองทัพเนี่ยไม่ว่าจะพยายามขนาดไหนเนี่ยมันก็นำไปสู่การใช้วิธีการกวาดล้าง ถ้าไม่ใช้กำลังก็ใช้วิธีการอื่นในรูปแบบที่มีการแก้ไขกฎหมายเข้าสู่วาระของความพยายามของตนเอง การยกเว้นให้ทำรัฐประหารได้เนี่ยมีไหมผมคิดว่ามี ถ้าสถานการณ์ของประเทศกำลังเข้าสู่ภาวะที่การเลือกตั้งนั้นนำไปสู่รูปแบบของการปกครองหรือวิธีการบริหารงานแผ่นดินที่ไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง นะครับซึ่งในสัปดาห์หน้าจะเชิญอาจารย์อาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐจากจุฬามาคุยกันในเรื่องการทำรัฐประหารที่โปรตุเกสและตุรกีในอดีตที่เขาได้ชื่อว่าเป็นการทำรัฐประหารที่ทำเพื่อประชาธิปไตย ที่อียิปต์ในครั้งนี้สามารถสรุปได้ไหมณเวลานี้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำ ในช่วง ที่มี โอกาสที่จะเกิดรัฐอิสลาม ผมคิดว่าสรุปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ที่แน่ๆรัฐประหารปี สี่สิบเก้า ของไทยเนี่ยความเกรงกลัวที่มีทั้งหมด หลายๆประการเกี่ยวกับรัฐบาลไทยรักไทยตอนนั้นมันเป็นความเกรงกลัวที่ปั่นกระแสขึ้นมา ถามว่าของไทยเนี่ยยกเว้นให้มีรัฐประหารแบบนั้นได้บ้างไหมมันไม่ได้ มันไม่เหมือนกับตุรกีมันไม่เหมือนในอียิปต์และไม่เหมือนกับโปรตุเกสอย่างแน่นอนมันห่างไกลกันเยอะ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose นะครับในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ Wake Up Thailand มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับพรุ่งนี้ พระพยอมกัลยาโนฮะ ใช่แล้วครับ พระพยอมมาเป็นแขกรับเชิญ Wake Up Thailand พรุ่งนี้สนุกแน่วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เข้ามาอาศัย
Al Jazeera. I think what we're seeing is that.